FBI, open up!
โย่สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วภูเองมา วันนี้เราจะมาเล่นเกม Flashbang Special Force กันอีกแล้วนะครับ มาเริ่มเลย เอาโหมดไหนดีนะโหมดนี่แล้วกัน อพาร์ตเมนต์ต้องยากแน่ๆ มาเอาปานกลางแล้วกัน อันนี้เป็นคลิป EP 2นะครับ มา อพาร์ตเมนต์ มาเริ่มกันเลย กันตอนแรกหน้าที่ของผมคือเข้าไป FBI Open Up ในอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งที่ มันไม่ใช่หรอกอพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งสีเขียวขจีเลยมา ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปนะครับ เยอะมากๆเลย มันต้องมีแน่ๆขั้นตอนแรกถึงเวลาเปิดประตูเข้าไป เปิดประตูแบบธรรมดา ถ้าตานี้แพ้ ตาเนี้ย เพราะลงคนเดียวไม่มีเพื่อนลงด้วย ไม่มีใคร FBI มาละโอ้ มานะเพื่อนโอ้มานะ ไป หยุดยกมือขึ้นครับ
Police, put your hands up!
ยกมือขึ้นแล้วเอาเงินมาให้หมด ไป เฮ้ย หยุด หยุดเลย มาไปต่อ นี่ก็ล็อกไฟนะครับแรกเลย ไม่เชื่อ
Target in sight!
ไปหนึ่ง ตำรวจยกมือขึ้น
I see one over here!
อะไรนักหนาเนี่ย มาต่อ มากันต่อนะครับ นี่เพื่อนผมนี่นะ นี่เพื่อนผมเองออม
Do not move!
เพื่อนมาช่วยแล้วนะครับ
Police!
วันนี้เพื่อนของผมมีชื่อว่าออม จะมาช่วยผมในการลงภารกิจนี้
I see one over here!
นี้ไม่มีใคร FBI มันอ่ะ ผมมัน เราวิ่งดาว มาต่อในห้องนี้
Target!
FBI มันอ่ะ ผมนะครับเพื่อนผมกลัวอยู่ แล้วเพื่อนผมก็มาช่วย ดีใจจริงๆ นี่มันข่าว ก็อยู่ตรงนี้ หนึ่ง ไอ้ นั่นแน่อ๋อตัวประกัน ไปในห้องน้ำเลย ไป เดินทำไม มีคน ไม่เจอ เคลียร์ ตอนนี้เพื่อนผมสู้แบบมันมาก ลากหัวผม มา ไปกัน
There's a suspect over there!
ไปครับเร็ว